อะไร
ต่อไปเราต้องทำแบบนี้ด้วยกันนะ
ฉันไม่อยากเห็น มันไม่ใช่ความจริง
นี่คุณรักมันมากขนาดนั้นเลยเหรอ ต่อหน้าผมที่เป็นสามีของคุณเนี่ยไม่คิดจะไว้หน้ากันบ้างเลยเหรอ เสียใจให้มัน ทั้งที่เห็นอยู่ว่ามันโกหกคุณน่ะ ไอ้คำว่ารักเนี่ยมันพูดกับคุณได้มันก็พูดกับนีได้เหมือนกัน คุณนี่มันอ่อนต่อโลกจริงๆ
ดูหน้านายสิ นายเองก็เหมือนกันนั่นแหละ ตามมารยาผู้หญิงไม่ทันหรอก
นี่คุณเป็นบ้าไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวร้องไห้เนี่ย ให้ผมพาไปโรงพยาบาลบ้าไหม
นายเองไม่ใช่เหรอ ที่อยากเห็นฉันเสียใจ อุตส่าห์เอาคลิปบ้าบอนี้มาให้ฉันดู ฉันก็ต้องร้องไห้ฟูมฟาย อาลัยอาวรณ์ของคนรักเก่าให้มันสมจริงหน่อยสิ
คุณนี่มันแสบจริงๆ
ฉันบอกว่าฉันเลือกแล้วไง แล้วนายต้องการอะไรอีก นายอยากเห็นฉันเจ็บแล้วเจ็บอีกใช่ไหมนายถึงจะพอใจอ่ะ
ผมไม่ได้คิดแบบนั้นเลยนะ ผมก็อยากให้คุณตัดมันให้ขาด
นายทำเพื่อน้องสาวนายต่างหาก เสแสร้ง
BUGABOOINTER